สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พี่จะมาเล่นเกมจับความผิดปกตินะครับผมพี่จะทำเวลาให้ไวที่สุดนะครับหลังจากที่พี่ไลฟ์สดมาหลายวันพี่รู้สึกว่าตัวเองนั้นเก่งแล้วนะครับมาดูซิว่าพี่จะจบได้ไวสุดกี่นาทีเริ่มครับ ไปลุย มาเริ่มนะครับตูที่1ครับดูว่าอะไรผิดปกติกางเกงผิดปกตินะครับกลับเลยนะครับ โอเคประตูที่2เริ่มนะครับทุกคน มาดูก่อนเลยในเงาอะไรมีปกติเราล่ำไหมล่ำขึ้นปะเราล่ำขึ้นปะ ใช่ปะเราล่ำขึ้นใช่เราล่ำขึ้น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  ไปต่อครับผม ผิดปกติผู้หญิงกลายเป็นเรานะครับผิดปกติผู้หญิงกลายเป็นเรากลับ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  โอเคสีแล้วโอเคครับอันนี้ค่อนข้างจุดสังเกตง่ายนะโอเคนะผมมา โอเคครับผมมีหน้ามองไม่มีนะครับผมพวกเราปกตินะครับไม่ตุงนะครับผมหมาเดินมาปกติลูกบอลสีปกตินะครับของในตู้ปกติต้นไม้ปกตินะครับผมผู้ชายผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวขอดูในกระจกไม่มีลำโพงตามเราลำโพงตาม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 ผิดปกติครับผิดปกติ มาครับผมต่อนะครับประตูที่5แล้วนะครับทุกคน ดูกระจกก่อนเลยนะครับผมเราปกตินะครับผมกางเกงไม่ตุงนะฮะโอเค หลอดไฟเหมือนเดิมนะครับหมาเดินมานะครับฝาท่อเหมือนเดิมเลยนะครับเราดูขออนุญาตดูกระจกก่อนนะไม่มีอะไรนะครับผม ผู้หญิงอวบขึ้นไหมไม่อวบนะครับผมของในตู้วางเหมือนเดิมต้นไม้เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็กระจกนะไม่มีสุกี้มารวมไม่มีนะครับผมไม่มีหมาฝาท่อวางปกติเลยนะครับที่โดดน้ำเหมือนเดิมนะครับผมประตูทุกอย่างเหมือนเดิมหมด นะครับปกตินะครับมีคนโดดไหมไม่มีโอเคอันนี้ปกติอันนี้ปกติ โอเคไปกันต่อครับ โอเคครับผม ปกตินะครับกางเกงปกตินะครับมีหน้าคนมองไหมไม่มีนะครับผู้หญิงเดินปกติหมาเดินมาปกติหมาไม่มีความผิดปกติอะไรนะครับผม ของในตู้ปกตินะครับหลอดไฟปกตินะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีหน้าคนมองไหมไม่มีนะฮะผู้หญิงหุ่นปกติผู้ชายถือกล้องปกตินะครับ แล้วก็ของในตู้วางกันแบบปกติเลยต้นไม้ปกติฝาท่อปกติสีลูกบอลปกตินะครับผม โอเคทุกอย่างค่อนข้างปกตินะทุกคนไม่มีคนมองโอเคทุกอย่างปกติเลยนะครับหมาไม่ปกติโอเคมีคนโดดมาไหม โอเคไม่มีปกติครับ โอเคไปห้อง7แล้วทุกคนอีก2ประตูครับอีก2ประตูโอเคมาเริ่มนะครับผม โอเคเราปกติต้นไม้ผิดที่นะครับต้นไม้ผิดที่สลับกันผิดปกติโอเคไป โอเคมาต่อครับทุกคนครับประตูที่8นะครับทุกคนประตู8แล้วนะครับหมาไม่เดินผิดปกตินะครับหมาไม่เดินผิดปกติ ประตูครับผมประตูสุดท้ายนะครับประตูที่9นะครับผมทุกคน มีคนเรียกโอเคผิดปกติครับกลับครับกลับกลับครับกลับ